ในวันนี้เราจะมาดูพระอาจารย์ทำไผ่หญ้า
มันออกไปไปบ้านเลยบอกไป
ทำไผ่หญ้าไว้มุง ไอ้
สนามบินขอนแก่น
กระท่อมน้อย
บ่
กระ
บ่มีปลั๊กมาให้มาต่อไฟ ไฟ
กระต๊อบน้อย
มันไหม้
พักบ้านเจนิด
เนาะ
ไฟห้องน้ำเสียไว้แล้ว
เป็น
เราไปอาบน้ำขึ้นมาแล้วคือจังเหม็นไหม้เลย
อืม อืม
มาถอดเราออกขาเดียวบาดขาหนึ่งมันไหม้ขาแล้ว
อืม
มัน
ปลักไม่แน่นเลย
บ่ทันเอาออกบ่ไอ้
บ่มีปลั๊กนี่
เดี๋ยวถ้าหาปลักมา
หมูทุกทีละ
บ่มีปลั๊กมาต่อแล้วก็เอาผ้าเต็บพันนี่ก็ได้ก็ไปซื้อใหม่มันแพงนี่
อืม อืม น้องแพงเนาะ
สายมัน
สายหาสายอันนี้
สายดำ
สายดำบ่
ผมเอาคุณเอานั่นมาให้คุณมื้อนั้นบ่ทันได้ตัวน่ะ
บ่มีผ้าเต็บเนาะ
ซื้อไว้นะพุทธ
ดูพระอาจารย์ทำ
เริ่มไป
บ่มีผ้าเต็บไปต่อจังได๋
อันนี้
ไฟหญ้ามุ่งไฟหญ้าเอิ้นอิหยังก็ไฟหญ้าบ่ตับ
ไผ่หญ้า ไผ่หญ้ามุงกระท่อม
มุงกระท่อม
มึงก็ทำไฟหญ้าไฟหญ้าตัวนี้ไฟหญ้า
อืม
มุงกระท่อม
ไผ่หญ้าหญ้าคาเนาะ
อืม
อ่า
ไหว้พา
มึงก็ทำ
เพิ่มเพิ่มความรวย
อืม <laughs> เพิ่มความเย็นสบายเราต้องชุบน้ำนิดนึงให้มัน นิ่มๆหน่อย
เออพอมันมาด
พอมันหมาดพอได้อันเนี้ย
ตับไฟหญ้าง่าย
ทำแล้วก็ถักใช้เชือก ปอฟาง
ตามสูตรสมัยคนโบราณเนาะ
สูตรโบราณสูตรโบราณ
อืม
โบราณโบราณเลยเฮ็ดดั้งเดิม
โบราณเลยนี่ของแท้เลยนี่
อืม
พ่อแต่แม่
ของแท้เลย ของโบราณแท้ๆ
ปู่ย่าตายายแต่
อืม
เลยนี่ตั้งแต่
ปู่แต่ปู่เออ
แต่เก่าแต่เดิม
ดั้งเดิมปู่สังกะสายาสังกะสี
เริ่มแต่ก่อนแต่ว่าท่านมีสมัยว่าท่านมีสังกะสี
ทำเรื่อย
เออท่านมีปูนเนาะ
ว่าท่านมีปูน
ๆคนคล่องๆก็วันหนึ่งก็ได้หลายไผ่เนาะ
โอ้หลายกันนี่บ่นี่หญ้ากันเขาสางดีๆน่ะ
เออ
มันก็มัน
อืม
โอ
บ่บ่ยุ่งมันก็
้แต่ก่อนซื้อเจ๊กไทยตับละสิบ
อืม
เอ้ย
บาท
<laughs> โอ้เดี๋ยวนี้บ้านน้องเขาขายตับสิบห้า
โอ้แต่เพิ่มราคา
สีเกตยี่ห้ามั้งเห็นเขาบอก
โอ้โอ้ เพิ่มเพิ่ม
แพงขึ้นไปเรื่อยเลยครับ
แพงไปเรื่อยแต่เผื่อเราไปเอา
อืม แต่มันก็ทนนะได้สามสี่ปีห้าปีก็ว่าไป
โอ้เฉลี่ยก็ตีว่าสามสิบบาทไปเผื่อค่าน้ำมงน้ำมัน
อืม ไผ่หญ้าครับไผ่หญ้าคา
กันแดดกันฝน